Om Shanti.
โอมชันติวันนี้วันที่
Today is 17th September 2021,
17 กันยายนปี 2021 เรานั้นจะ
and we shall listen to the essence of today's
ฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระ
In the essence, Baba says,
บาบาพูดว่าลูกๆที่แสนหวาน
sweet children, be dead
จง ตายไปกับ
to the awareness of your bodies.
สำนึกรู้ร่างกายของลูก
That is,
นั่นก็คือ ตัดขาดความ
break off your love for old impure bodies
รัก ต่อร่างกายที่ไม่บริสุทธิ์เก่าๆและก็มีความรักที่
and have true love
แท้จริงต่อพ่อผู้เดียว
for the one Father. And repeat,
ซ้ำ จงตายไปกับสำนึกรู้ของร่างกายลูกนั่นก็
be dead to the awareness of your bodies. That is,
คือตัด
break off your love for the old impure bodies
ความรัก ต่อ ร่างเก่า ที่ไม่บริสุทธิ์
and have true love for the one
ของลูกและให้มีความรักที่แท้จริงต่อพ่อผู้เดียว
The question from today's Murli,
คำถามจากเมอรีในวันนี้
what natural beauty do you children have
ความ งดงามธรรมชาติอะไรที่ลูกมีในยุคบรรจบพบกัน ซ้ำ
Repeat, what natural beauty do you children have
ความ งดงามธรรมชาติอะไรที่ ลูกมีในยุค
at the confluence age?
บรรจบพบกัน
The answer,
คำตอบ
to remain constantly decorated with the jewels of knowledge
การคงอยู่อย่างประดับ ประดาไปด้วย เครื่องประดับของ ความรู้
is your natural
คือการงดงามอย่างเป็นธรรมชาติของ
The faces of those who remain decorated
ลูก ใบหน้าของผู้ที่คงอยู่อย่าง ตกแต่งไปด้วยอัญมณีแห่งความรู้นั้นจะเบ่งบานเหมือนกับดอกไม้ในความสุข
with the jewels of knowledge bloom in lotus.
ถ้าไม่มีความสุขแล้วแน่นอนจะต้อง
If there isn't happiness, there must definitely be some habit of body consciousness
มีนิสัย ของสำนึกร่างบางอย่าง
from which all other vices emerge.
ซึ่ง กิเลสอื่นๆนั้นจะโผล่ออกมาได้
So Baba says,
ดังนั้นบาบาพูดว่า
either there is continuous happiness
มีความ สุขตลอดเวลาหรือไม่หรือไม่มี
or there is no happiness.
ความสุขก็ตามนั่นก็หมายความว่ามี
That means there is some
กิเลสบางอย่างที่โผล่ออกมาทุกๆเวลา
vices that is emerging from The essence for Dharma today is,
สาระของ คุณธรรมในวันนี้ก็คือจุดแรก
don't start any bad, dirty habits.
อย่าได้ เริ่ม นิสัย ที่เลวร้ายสกปรกใดๆละ
Renounce the awareness of your body while
เลิกสำนึก รู้ร่างกายของลูกในขณะที่มีชีวิต
Yesterday also Baba asked us to celebrate
เมื่อวานบาบาก็ยัง ขอให้เราเฉลิมฉลองวันเกิดทางจิตวิญญาณของเรา
spiritual birthday, the day when we
เป็นวันเมื่อเรานั้นได้ตายขณะมีชีวิตก็หมายความว่าเรานั้นได้มีศรัทธาอย่างเต็มที่บาบาพูดว่า
died So Baba says, renounce the awareness of your body while alive.
ละเลิกสำนึกรู้ร่างกายของลูกขณะที่มี ชีวิต
Remain as cheerful as a
คงอยู่ อย่างเบิกบานแจ่มใสเช่น
Second point,
ดอกไม้ จุดที่สอง
follow the Father from beyond this world and
ให้ทำตาม พ่อจากเบื้องบนโลกนี้แล้วจงกลับมาบริสุทธิ์
make a promise to follow his Shrimat
จงทำสัญญาที่จะทำตามสีหมัดของท่าน
and inspire others to do the same.
แล้วดลใจผู้อื่นนั้นให้ทำเช่นเดียวกัน
Baba's blessing for us children today is, may you be a constantly powerful soul
ขอให้ลูกนั้น อยู่อย่างเต็มไปด้วยพลัง ตลอดเวลาผู้ที่ทำบรรยากาศให้บริสุทธิ์
who makes the atmosphere pure with your elevated attitude.
ด้วย ทัศนคติที่สูงส่งของ ลูกซ้ำขอให้ลูกนั้นเป็นดวงญาณที่เต็มไปด้วยพลังตลอดเวลาผู้ที่ทำบรรยากาศให้บริสุทธิ์ด้วยทัศนคติที่สูงส่งของลูก
May you be a constantly powerful soul who makes the atmosphere pure with your elevated Those who remain constantly stable in their elevated attitude
ผู้ที่คงอยู่อย่างมั่นคง ใน ทัศนคติ ที่สูงส่งของพวกเขาตลอดเวลาไม่สามารถที่ถูกเขย่าโดยบรรยากาศหรือกระแส
cannot be shaken by any atmosphere Atmosphere is created through your attitude.
บรรยากาศนั้นจะถูก สร้างขึ้นมาผ่าน ทัศนคติของลูก
If your attitude is elevated,
ถ้าทัศนคติของลูกนั้นถูกสูงส่งบรรยากาศนั้นก็จะกลับมาบริสุทธิ์
the atmosphere will become
ได้
Some say,
บางคนพูดว่าฉันจะสามารถทำอะไรได้
because the atmosphere was like that,
เพราะบรรยากาศเป็นอย่างนี้
and because of that atmosphere, my attitude was disturbed.
และเพราะ บรรยากาศ เช่นนั้นทัศนคติของฉันก็ได้รับการรบกวน
So they blame onto the atmosphere.
ดังนั้นพวกเขาก็ตำหนิบรรยากาศว่าฉันจะ
What can I do? Because the atmosphere was like that.
สามารถทำอะไรได้เพราะบรรยากาศเป็น อย่างนั้นและ
Because of that atmosphere, my attitude was disturbed.
พอบรรยากาศเป็นอย่างนั้นทัศนคติของฉันก็ได้รับการ
At that moment, instead of being a powerful soul,
รบกวน ในเวลานั้น แทนที่จะอยู่อย่าง เป็นดวงญาณ
you became a weak soul.
ที่เต็มไปด้วยพลังเราก็เป็นดวง ญาณที่อ่อนแอเพราะฉะนั้น
Therefore, make your attitude powerful
จงทำทัศนคติของลูกให้
with awareness of your promise,
เต็มไปด้วยพลังด้วยสำนึกรู้ในสัญญาของลูก
and you will become
แล้วลูกนั้นก็จะกลับมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยพลังได้
Baba's slogan
คติพจน์ของบาบาวันนี้ก็คือ
today is
จงมาเป็นตัว
become an embodiment of virtues and make everyone an embodiment of virtues
ของคุณธรรม แล้ว ทำ ทุกๆคนให้เป็นตัวของคุณธรรม
is to be a great
นั้นคือผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่
To become an embodiment of virtues
การเป็นตัวของคุณธรรมและทำให้ทุก คนนั้นเป็นตัวของคุณธรรม
and make everyone an embodiment of virtues is to be a great
ก็คือการเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่
Acha.
โอมชานติ
Om.